หัวข้อ สองจุดเจ็ดจุดสอง นะครับ เป็น วัฏจักรสเตอร์ลิงนะครับ วัฏจักรสเตอร์ลิงเนี่ยเป็น วัฏจักรที่ใช้แก๊สนะครับ แล้วก็ใช้ความร้อน จาก ก๊าซที่ อุณหภูมิลดลงนะครับ แล้วก็ แล้วก็ทำให้ก๊าซเนี่ยมี ก๊าซที่อุณหภูมิเพิ่มขึ้น เดี๋ยวนะ อ่าน้องงง วัฏจักรสเตอร์ลิงเนี่ยเป็นวัฏจักร ก๊าซนะครับ แล้วก็เป็นก๊าซ ก้อนเดียวกันนะครับ เป็นก๊าซเนื้อเดียวกัน ใช้ความร้อนที่ถ่ายเทจาก ฝั่งที่ก๊าซมันเย็นลงนะครับ แล้วก็ ถ่ายถ่ายเทไปให้กับก๊าซฝั่งที่มันมีอุณหภูมิสูงขึ้น เอาเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูรูปประกอบดีกว่านะ คือในในเทคในเทคเล่มนี้มันไม่มีรูปประกอบ ก็เลย เดี๋ยวไป Google รูปให้ดูนะครับ คำอธิบายละเอียดของวัฏจักรนี้เนี่ยก็อยู่นอกเหนือของนอกเหนือจากหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็วัฏจักรนี้มันเป็นวัฏจักรต้นกำลังอะเอาความร้อนมาเปลี่ยนเป็นงานนะครับ มัน ไม่ใช่วัฏจักรทำความเย็นนะครับ ก็เลยยังงงๆว่าเขาจะพูดถึงเรื่อง วัฏจักรสเตอร์ลิงทำไมนะ แต่ไหนๆพูดแล้วก็เดี๋ยว ไป Google ดูรูปภาพอธิบายหลักการกันนิดหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าอ่ะ คำอธิบายวัฏจักรอันนี้เนี่ยมันเกิน scope ของหนังสือเล่มนี้ ผู้อ่านก็สามารถไปหาอ่านได้จากงานของสองคนนี้นะครับ วัฏจักรสเตอร์ลิงเนี่ย ก็ เรียกว่าใช้งานในการใช้งานเฉพาะบางอย่างเนี่ยได้อย่าง อย่างดีนะครับ แล้วก็ใช้แหล่งความร้อนจาก ที่มีอุณหภูมิต่ำนะครับ แล้วก็สำหรับภาระงานที่มันไม่หนักมากก็ทำงานได้ดีนะครับ เดี๋ยว ลองไปดู Google นะครับว่า search แล้วได้ เห็นอะไรบ้างเนาะอันนี้เป็นอันที่ผม search มาเดี๋ยวลองอธิบายกันดูนะครับ ในรูป ที่หนึ่งเนี่ยก็ พอดีอันนี้มันอยู่บนเว็บไซต์นะผมเขียนไม่ได้ก็อธิบายด้วยภาษาพูดแล้วกัน รูป A เนี่ย จะเป็น รูป A เนี่ยจะเห็นว่า เอ่อมันมีลูกสูบสองฝั่งเนาะ ฝั่งซ้ายเป็นตัวรับความร้อนฝั่งขวาเป็นตัวคายความร้อนนะครับ ตัว ฝั่งซ้ายเนี่ยพอจังหวะ A เนี่ยมันรับความร้อนเข้ามาใช่ไหมครับเห็น คิว เอช นะครับ ลูกสูบซ้ายก็จะดันลงข้างล่างนะครับ เสร็จแล้วนึกภาพว่าไอ้ตัว ด้านล่างของลูกสูบสองอันนี้อาจจะไปต่อกับ flywheel นะครับ ไปต่อกับล้อต้นกำลังอ่ะเนาะแล้วมันก็สามารถหมุนไปหมุนมาได้เนาะ อ่ะเริ่มต้นนะครับรูป A ลูกสูบฝั่งซ้ายรับความร้อน คิว เอช เข้ามานะครับลูกสูบฝั่ง A ขยายตัว พอขยายตัวเสร็จปุ๊บ มันก็ จะ ตัวก๊าซเนี่ยมันก็จะดันไปหา ฝั่ง ขวาด้วยไปหากระบอกสูบฝั่งขวาด้วยผ่านทางช่องตรงกลาง นะครับ พอจังหวะที่ไปตรงนั้นเนี่ย ตัวก๊าซร้อนก็จะถูก ผลักนะครับ ถ้าฝั่งซ้ายในก๊าซร้อนจะถูก ผลัก ไปหาฝั่งขวานะครับตอนที่ก๊าซมันขยับจากซ้ายไปขวาเนี่ยมันก็จะไปผลักลูกสูบอีกอันหนึ่งทางขวาด้วย นั้นลูกสูบซ้ายขวาเนี่ยมันจะช่วยกันหมุนในตัว flywheel ต้นกำลังอยู่ซึ่งมันยังไม่ได้อยู่ในรูปนี้นะครับ พอไปจังหวะ B ปุ๊บเนี่ยก๊าซร้อนจากลูกสูบฝั่งซ้ายนะครับมันก็เคลื่อนไปยังฝั่งขวานะครับ ก็ดันลูกสูบฝั่งขวาลงนะครับ ลงมาข้างล่างมาเจอรูป C นะครับขวาล่างนะครับ พอลูกสูบฝั่งขวามันลงสุดปุ๊บ ก็ในขณะเดียวกันนี่มันจะคายความร้อน คิว ซี เนี่ยออกไปด้วยนะครับ ทีนี้พอมันเคลื่อนจนสุดตำแหน่งปุ๊บ flywheel มันก็จะหมุนนะครับแล้วมันก็จะเริ่มดันลูกสูบฝั่งขวาลง ลูกสูบฝั่งซ้ายเอ่อดันลูกสูบฝั่งขวาขึ้นแล้วเดี๋ยวก๊าซก็ขยับมาฝั่ง ซ้ายใหม่ ก็เป็นจังหวะ D dog ซ้ายมือนะครับ ก๊าซก็ จะขยับจาก ลูกสูบฝั่งขวามาลูกสูบฝั่งซ้าย นะครับ จังหวะที่ลูกสูบฝั่งซ้ายจะเริ่มเคลื่อนลงเนี่ยเราก็จะให้ความร้อนเข้าไปใหม่นะครับ คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยความร้อน คิว เอช ที่เข้าลูกสูบฝั่งซ้าย กับ คิว ซี ที่คายออกจากลูกสูบฝั่งขวาเนี่ยจริงๆมันเกิดขึ้น ตลอดเวลาเนาะ เพราะฉะนั้นก็ ตราบใดที่เรายังคงให้ความร้อนเข้าฝั่งซ้ายเนี่ยแล้วมีความร้อนคายออกทางฝั่งขวาอยู่เนี่ย ตัวลูกสูบสองข้างก็จะช่วยกันผลัก flywheel ให้มัน หมุนไปตลอดเวลาได้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์สเตอร์ลิงนะเป็นอย่างง่ายก็ใช้ความร้อนล้วนๆเลย รูปสองเนี่ยถ้าเราดูวัฏจักรอากาศของมันเนี่ย เราจะเห็นว่ามีแต่ความร้อนเกี่ยวข้องนะ แล้วก็ได้งานออกมานะครับ รูปที่สามเนี่ย จะชัดเจนหน่อยอ่านี้เราจะเห็นว่ามันเป็นวัฏจักรต้นกำลังที่ช่วยหมุนเครื่องยนต์ได้ยังไงนะครับ ดูรูปที่หนึ่งเนาะ อันนี้เป็นลูกสูบเดียวนะครับ อ่ามันจะเป็น เห็นลูกสูบใหญ่ตรง กระบอกข้างล่างใช่ไหมครับ กับลูกสูบอีกอันหนึ่งที่มันเป็นลูกสูบที่ต่อกับ flywheel เนาะ มันมีลูกสูบใหญ่อันหนึ่งที่อยู่ข้างล่าง แล้วก็ลูกสูบเล็กที่ต่อกับ flywheel อันข้างบนนะครับ ลูกสูบใหญ่ที่เป็นจุดๆๆข้างล่างเนี่ย วัฏวัฏจักรตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยอ่ะด้านด้านล่างก้อนอากาศใหญ่ๆเนี่ยมันรับความร้อนเข้ามานะครับ มันก็จะดันลูกสูบใหญ่ด้านล่างขึ้น ตอนที่มันดันขึ้นเนี่ย มันก็จะไปผลักให้ลูกสูบเล็กเนี่ยขยับขึ้นด้วยนะตามกันไป แล้วลิงก์ที่ต่อจากลูกสูบเล็กขึ้นไปถึง flywheel มันก็จะเริ่มดันให้หมุน พอหมุนเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ตัว flywheel เนี่ย มันจะมีลิงก์อีกอันหนึ่งที่ต่อลงมาลูกสูบใหญ่นะครับ ที่ต่อลงมาที่ลูกสูบใหญ่เนาะมันก็จะผลักให้ลูกสูบใหญ่เนี่ยลงนะมาเป็นลูกที่สองไอ้ลูกสูบใหญ่ในลูกที่สองเนี่ยลูกสูบใหญ่เนี่ยสังเกตว่าช่องรอบๆตัวมันระหว่างตัวลูกสูบกับผนังกระบอกสูบเนี่ยเอาจริงๆมันไม่ได้แนบกันนะมันมีรูช่องเบ้อเริ่มเลยนะไอ้ตัวลูกสูบใหญ่เวลามันถูก flywheel ผลักลงปั๊บเนี่ยอากาศร้อนที่อยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับมันจะถูกดันขึ้นไปนะครับผ่านช่องว่างระหว่างลูกสูบกระบอกสูบขึ้นไปอยู่ใน chamber ด้านบนนะครับที่เราเห็นเป็นตัวลบสีฟ้าๆเนี่ยแล้วมันก็จะไปคายความร้อนออกที่ผิวบนนะที่เราเห็นเป็นเงาสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยก็จะคายความร้อนออกนะพอคายความร้อนออกเสร็จปุ๊บก็อากาศมันก็จะเย็นลงก็กองอยู่ข้างบนนั้นใช่ไหมครับทีนี้ flywheel มันดันต่อ flywheel มันจะดันต่อจนลูกสูบใหญ่มันลงมาจนสุดที่ลูกที่สามนะครับก็เท่ากับว่าอากาศก้อนที่เคยอยู่ข้างล่างลูกสูบใหญ่เนี่ยมันจะขึ้นไปอยู่ด้านบนของลูกสูบใหญ่เป็นรูปเครื่องหมายลบสีฟ้าๆเยอะๆเนี่ยนะครับในลูกที่สามนะคลายความร้อนออกทีนี้ออพอแรงเฉื่อยมันไปต่อนะครับอ่าไม่ใช่แล้วก็ประกอบกับด้านล่างของลูกสูบใหญ่นี่เรายังคงให้ความร้อนอยู่ตลอดเวลานะครับไปลูกที่สี่เนี่ยเราจะเริ่มเห็นอากาศที่อยู่ใต้ลูกสูบเนี่ยมันจะร้อนขึ้นนะครับก็ดันลูกสูบขึ้นนะครับแล้วก็มันจะเริ่มวนเข้าหาตำแหน่งที่หนึ่งเหมือนเดิมก็คือพอลูกสูบใหญ่ขยับขึ้นนะครับมันก็จะดันให้ลูกสูบเล็กขยับตามด้วยนะครับพอลูกสูบใหญ่ขยับขึ้นนะครับอากาศร้อนก็จะเต็มด้านล่างของลูกสูบใหญ่เหมือนลูกที่หนึ่งนะครับซึ่งมันก็จะดันจนสุดนะได้อากาศร้อนเข้ามาก้อนหนึ่งแล้วตัวลูกสูบใหญ่ก็จะไปดันลูกสูบเล็กให้ดัน flywheel ต่อนะ flywheel มันก็จะขยับหมุนไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวมันก็จะมา flywheel ก็จะวนกลับมาดันลูกสูบใหญ่ลงอัดให้อากาศร้อนที่อยู่ข้างใต้เนี่ยมันลอดขึ้นไปตามช่องว่างระหว่างลูกสูบกับกระบอกสูบขึ้นไปเป็นจังหวะที่สองนะอากาศร้อนก็จะถูกดันขึ้นไปเป็นเครื่องหมายลบเล็กๆนะครับแล้วก็คลายความร้อนออกที่ผิวบนนะก็เครื่องยนต์จะวนๆอยู่อย่างนี้นะครับถ้าอยากเห็นภาพเคลื่อนไหวเนี่ยก็หาดูได้นะลิงก์หนึ่งที่น่าสนใจก็จะเป็นก็จะเป็นลิงก์นี้แป๊บนึงนะ นี่ อันนี้นะครับ มันจะลิงก์ไปหา YouTube ต่อนะครับ ลองกดไปปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวมันจะดีดเอา YouTube ขึ้นมาเนาะ แล้วก็
ลดการเสียวฟันและช่วยให้เหงือกแข็งแรง
อ่ะผมไม่ได้ใช้
ใหม่ Colgate Total Sensitivity and Gum Health
อะไรนะ ไม่ได้ใช้พรีเมียมเนาะ มันก็ จะขึ้นโฆษณาอะไรก็ว่าไปนะครับ
Build and manage your own energy empire.
แป๊บ นึง
Generate different sources of energy based on local.
อันนี้เรา play ไม่ได้นะครับ เพราะเดี๋ยวคงจะติดลิขสิทธิ์แหละ แต่ว่าก็ให้ดูว่าเนี่ยลักษณะจริงๆมันก็จะเป็นอะไรแบบนี้นะไอ้วัฏจักรในรูปที่สามเนี่ยนะครับ แล้วก็ลองเอาชื่อเอ่อของคลิปเนี่ยไป search ใน YouTube แล้วลองดูหลักการทำงานว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เครื่องเครื่องยนต์สเตอร์ลิงนะครับ